สวัสดีพี่ๆและก็ผู้สนใจทุกคนนะครับ ผมกลับมาแล้วครับ หลังจากห่างหายไปนานครับไปเป็นเดือนเลย เพราะว่าติดงานยุ่งครับ งานประจำครับผม วันนี้ก็เลย จะมา บอกเล่าครับ พระเครื่ององค์หนึ่งที่มีความน่าสนใจมาก แล้วก็น่าเก็บสะสมเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าพิธีใหญ่พิธีดี แล้วก็การก่อสร้างนั้นนะมีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนครับผม ก็คือพระพุทธชินราช ภปร.รุ่นปฏิสังขรณ์ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารจังหวัดพิษณุโลกครับผม ก็อยากจะบอกประวัติคร่าวๆก่อนนะครับว่าพระพุทธชินราชเนี่ย รุ่นปฏิสังขรณ์เนี่ยครับเนื้อเงิน มีการก่อสร้างขึ้นมาทั้งหมด 3 ครั้งแล้วครับ ครั้งแรกเนี่ย เมื่อปี 2516 ครับผม โดยท่านพลโทสำราญแพทยกุลเป็นตอนนั้นท่านเป็นแม่ทัพภาคที่ 3 ครับผม ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดตั้งมูลนิธิเย็นศิระพระ บริบาลครับผม แล้วก็ครั้งที่2เนี่ยก็คือองค์ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยครับ รุ่นปฏิสังขรณ์พ.ศ. 2530 สมัยพลโทรวมศักดิ์ชัยโกมินทร์ครับ ตอนนั้นท่านเป็นแม่ทัพภาคที่ 3 ครับ แล้วก็มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดหารายได้บูรณปฏิสังขรณ์ พระวิหารพระพุทธชินราชครับ แล้วก็พระพุทธชินสีและพระศรีศาสดาครับ มีพิธีใหญ่มากครับ ก็คือจัดพิธีที่ พระวรวิหารพระพุทธชินราชครับพิธีพุทธาภิเษกครับผม โดยมีสมเด็จพระโอรสาธิราช หรือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ณ ปัจจุบันนะครับผม เป็นผู้แทนพระองค์ครับ ทรงเททองหล่อพระพุทธชินราช ภปร.ปฏิสังขรณ์ เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2530 ครับ และโปรดเกล้าให้นายประกอบ หุทสิงห์ องคมนตรีครับ เป็นผู้แทนพระองค์ ในพิธีมหาพุทธาภิเษก เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พ.ศ. 2531 ครับผม ส่วนครั้งที่ 3 นะครับ ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตครับ ตามในหนังสือเนี่ยที่ผมศึกษามาเนี่ยก็คือลงวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2543 ครับผม วัตถุประสงค์เพื่อเป็นกองทุนก่อสร้างอาคารเรียนวิทยาลัยสงฆ์พระพุทธชินราชครับผม และเป็นกองทุนพระพุทธชินราช เพื่อนำดอกไม้ ดอกผลเพื่อนำดอกผลมาใช้บูรณะ ปฏิสังขรณ์วรวิหารพระพุทธชินราชครับผม โดยที่มีพระสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครับ เป็นผู้แทนพระองค์ทรงเททองหล่อพระพุทธชินราช ภปร. 9 นิ้ว 9 องค์ เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พ.ศ. 2543 ครับ และจะกำหนดพิธีมหาพุทธาภิเษกพระพุทธชินราช ภปร.เสา 5 ในวันที่ 19 เมษายน พ.ศ. 2557 ครับผม ฟังดูแล้วก็ โอ้โหพิธีใหญ่ทั้ง 3 ครั้งเลยนะครับ เดี๋ยว เรามาว่ากัน องค์ที่ท่านเห็นตรงหน้านี้ดีกว่าครับ ก็คือ รุ่นปฏิสังขรณ์ครั้งที่ก่อสร้างครั้งที่ 2 เมื่อปี 2530 ครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ พระกันเลยนะครับว่า พระที่ท่านเห็นเนี่ยรายละเอียดการก่อสร้างมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าไปรวบๆอย่างเร็วๆให้ฟังนะครับผม พระพุทธชินราช ภปร.รุ่นปฏิสังขรณ์เนื้อเงินสูง 3.5 เซนติเมตรเนี่ย สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จเป็นประธานพิธีเททองมาในวันที่ 12 พฤศจิกายนครับ พ.ศ. 2533 และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครับผม ทรงเสด็จเป็นองค์ประธานจุดเทียนชัยในพิธีพุทธาภิเษก พระพุทธชินราชจำลอง ภปร.รุ่นปฏิสังขรณ์ณวัดพระศรีรัตนมหา วรวิหาร มหาธาตุวรวิหารครับ พร้อมด้วยคณาจารย์ที่ทำพิธีในตอนนั้นเนี่ย108 รูปทั่วประเทศครับ ในวันพฤหัสที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2535 ครับผม มาดูรายละเอียดขององค์พระกันนะครับ นี่ครับ สวยนะครับดู การ แกะบล็อกแกะพิมพ์ละเอียดมากครับผม เขาบอกว่าความสูงเนี่ย สูง 3.5 เซนติเมตรครับ นี่ครับ ฐานกว้างประมาณ 2.2 ครับ นี่ครับ เนื้อเงินครับ มองจากด้านบนพระเศียรแล้วเนี่ย ก็เป็นไปตามที่เราเคยเห็นพระพุทธชินราชที่พิษณุโลกนะครับผม แต่ข้อสังเกตของพิมพ์นี้เนี่ย เนื้อเงินพิมพ์ใหญ่ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับ ก็คือ อยากให้ท่านสังเกต ส่วนนี้ครับที่โง้งสองฝั่งเนี่ยครับ บล็อกพิมพ์นี้เนี่ย ถ้าพลิกด้านหลังเนี่ย ด้านขวามือของท่านนะครับ ส่วนปลายโค้งเนี่ยจะค่อนข้างชิดกับพระเศียรที่เป็นรัศมี บนพระเศียรเนี่ยครับ เกือบทุกองค์ครับ ที่บ้านผมมีอยู่เกือบ10องค์ครับ องค์เนี้ยครับเนื้อเงิน ชนทุกองค์ครับ ไม่รู้ทำไมเป็นข้อสังเกตให้กับพี่ๆทุกคนได้ลองเล่นหากันครับ ผมมาดูทางด้านท้ายครับผม นี่ครับ องค์นี้เนี่ยก็จะมีตอกโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นเลข1ครับผม มีทุกองค์เหมือนกันครับผม มีทุกองค์ครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยก็จะตอกเลขครับผม นี่ของผมน่าจะเป็นนะครับ 408 แล้วก็ 81 ครับ อันนี้ความหมายเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าเลขตรงนี้คืออะไร แล้วก็อุดกิ่ง ฟังเสียงครับ อุดกิ่งครับผม โดย ตัวที่อุดกิ่งเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นยัน มะครับ นี่ผมอยาก ผมให้ทุกคนดู นี่ เป็นมะครับ เห็นไหมครับ ยันมะมีความหมายว่าอะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับผม ยันมะเนี่ย ก็ย่อมาจาก ผมขออนุญาตวางท่านก่อนครับ ยันมะนะครับผมก็ย่อมาจาก มหาปุริสะหรือพระมหาบุรุษผู้เปลี่ยนไปด้วยบารมี ด้วยการบำเพ็ญ30ทิศมีศีลเป็นพื้นฐานมะในที่นี้แทนความหมายคือ อันเป็นบาทแรกแห่งการภาวนาทั้งปวงครับผม เราจะเคยเห็นก็จะมีมะอะอุใช่ไหมครับผม ส่วนถ้า เป็นตัวอุเนี่ยอย่างในภาพเนี่ยผมขึ้นภาพให้ตัวอุเนี่ยก็จะแปลว่า อุดมปัญญา หมายถึงปรินิพพานนะครับสูงสุดในพระพุทธศาสนานั่นคือปัญญา ซึ่งปัญญาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นลักษณะพิเศษซึ่งไม่ปรากฏในหมู่ พระสาวก ครับผม อันนี้ย่อๆนะครับ ส่วนอะเนี่ย อะย่อมาจากอาโลโกหรือแสงสว่างครับผม อันนี้คือคร่าวๆครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปก็เลยมาบอกเล่าให้พี่ๆได้ฟังกันก่อน นะครับผม ก็ยังไงพระพุทธชินราช รุ่นภปร.ปฏิสังขรณ์เนี่ยก็เลยอยากจะฝากไว้แค่นี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าพระที่บ้านผมยังมีอีกเยอะเลยแล้วก็อยากจะมานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังเกี่ยวกับประวัติต่างๆของพระพุทธชินราชให้ทุกคนได้รับรู้ไม่ใช่แค่พระพุทธชินราชอย่างเดียวพระองค์อื่นอีกเยอะเลยครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ